สวัสดีค่ะ น้อยทำสวนค่ะ วันนี้ นี่น้อยจะมาทำ ผสมน้ำ กับ จุลินทรีย์ต่างๆ เพื่อที่จะไปราดรดดินหมักของแม่น้อยนะคะ ที่แม่น้อยโกยออกจากกระถาง แล้วก็ โกยที่สวนนะคะ ตรงไหนสูงๆแม่น้อยก็โกยๆขุดๆนะคะ แล้วก็ ใส่เศษอาหาร แล้วก็เปลือกผลไม้นะคะ แล้วก็เอาดินกลบค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูดินนะคะ ตอนนี้มาดูน้ำหมักก่อนนะ ว่าเราจะใส่อะไรบ้างนะคะ นี่แม่น้อยมี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักเศษอาหาร แล้วก็ จุลินทรีย์น้ำหมักนมสดนะคะ ฮอร์โมนนมสด แล้วก็มี นี่ อี เอ็ม ค่ะ ที่แม่น้อย ขยายเองนะคะ เห็นไหม หลายคนก็ขยายทุกคนนะจะขยายเป็นนะคะ คนที่ชอบปลูกผักนะ ขยาย อี เอ็ม เอง นะ ซื้อมาเป็นแกลลอนนะคะ แพงอยู่หนึ่งแกลลอน ไซส์เล็กก็เกือบหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็มีวิธีการทำเอง ซึ่งแม่น้อยก็ได้ ทำไว้สองถังนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นแล้วจะนำมาให้ดูนะ แต่ตัวนี้ ขยายจาก แกลลอนที่ซื้อมานะคะ ก็ทำง่ายๆเนาะอืมทำง่ายๆ เดี๋ยวไปหาดูได้นะคะ อันนี้ก็คือจุลินทรีย์เจ้าปลวก แม่น้อยใส่ขวดนี้ไว้ใกล้จะหมดละ ใส่ให้หมดเลยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักเศษอาหารและฮอร์โมนนมสด ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ เรามีเยอะ แล้วก็ อี เอ็ม อืม ใส่ลงไปแล้วนู่นค่ะ กองดินที่แม่น้อยทำปุ๋ยหมักเอาไว้เห็นไหมคะ เห็นไหมกองดิน ตรงนู้นนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นแหนแดงของแม่น้อยนะคะ ที่ ใส่กระบะเอาไว้เนาะ เดี๋ยวดูแหนแดงนิดนึง เนี่ยค่ะ ใส่ไว้ในกระบะเลี้ยงไว้ในกระบะแบบนี้นะคะ เหยาะ อี เอ็ม ให้เขานิดนึงนะ ให้เขาไป เอ่อ ให้เขาไปเป็นอาหารเนาะ ให้เป็นอาหารให้กับแหนแดงนะคะ เนี่ยค่ะ กองดินนี้ มีเศษต่างๆนะ ที่แม่น้อย เทเทกองกองแล้วก็หมักหมักถมถมเอาไว้นะคะ ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเอาน้ำหมักต่างๆมาราดรดกันเนาะ ง่ายๆค่ะ ว่างๆก็ราดเอาไว้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ พอดินแห้งก็ราด ดินแห้งก็ราดนะคะ เดี๋ยวดินเขาก็จะนุ่มเนาะ แล้วเราเอามา ใส่ต้นไม้นะคะ เป็นปุ๋ยนะคะ เนี่ย เอามาใส่ต้นไม้นะ จะปลูกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นปุ๋ยเข้มข้นเลยค่ะ มีพวกเศษอาหารใบไม้ใบหญ้า แล้วก็ ขี้วัว มูลสัตว์ เนี่ย กองเอาไว้แบบนี้ เนี่ยค่ะ พอแห้งแล้วก็มารด พอแห้งแล้วก็มารดค่ะ เป็นเมื่อไหร่ก็ คือ คือถ้าอยากใช้ก็ใช้ได้เลยนะคะ เราเอาไปโรยๆ เราไปเอยโรยๆในกระถางนะคะ ให้เขาเป็นปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ ให้ดูตัวอย่างอ้อยนะคะ อ้อยในกระถางของแม่น้อยนะ ให้ดูหลายรอบแล้วอ้อยนี้ แต่ว่าก็คือต้อง ต้อง นะ ให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็เป็น ท่อนมะรุมที่แม่น้อยสับๆนะ ใส่ไว้ให้เป็นปุ๋ยนะคะ นี่ดินนะ ดินที่แม่น้อยเมื่อกี้อะค่ะ ที่แม่น้อยเอามาใส่ไว้เมื่อวาน นะ มาเพิ่มดินให้เขาเป็นปุ๋ยอะค่ะ ปุ๋ยด้วยดิน ดินด้วย ตรงนี้เป็น ครบนะคะ ทั้งดินทั้งปุ๋ยก็ผสมกันเนี่ยค่ะ เนี่ยแบบนี้ดินเราก็จะโปร่งค่ะ โปร่งพอดีนะ ถ้าเราทำหมักดินแบบนี้นะคะ แล้วมาทำเป็น เอ่อโปะบนกระถางนะคะ จะพอดีเลยค่ะ ไม่ ไม่ ไม่เบาไปแล้วก็ไม่หนักไปนะคะ ถ้าเราผสมเฉพาะแกลบ ขุยมะพร้าว แกลบดำ แกลบดิบ จะเบาเกินแล้วต้นไม้เขาจะ เหมือนกับว่าเขาจะจะแห้งเร็วอะค่ะ ต้องรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเลยเชียวล่ะค่ะ แต่ตัวนี้ก็คือมีดินนะคะ มีใบไม้ มีเศษอาหาร มีเปลือกหอยเปลือกปูที่เราหมักในดินนะคะ นะ เนี่ย เขาจะจะสดชื่นได้ทนมากเลยค่ะ นะ ในกระถางแบบนี้ค่ะ เขาจะสดชื่นได้ทนมากเลย เนี่ยค่ะ จะสดชื่นได้ทนกว่านะคะ การหมักที่ใช้เฉพาะเอ่อกาก ขุยมะพร้าวแกลบดำแกลบดิบอะไรเงี้ยค่ะ ความชุ่มชื้น ความสดชื่นของใบอ่ะ จะทนจะจะมีเวลาที่ทนกว่านะคะ เขารักษาความชื้นในดินได้ดีกว่าเนาะ จะไม่โปร่งเยอะ จะไม่แน่นเยอะ ดีมากเลยค่ะ ตัวนี้ ลองหมักดูนะคะ ง่ายๆค่ะ มีเศษอาหาร มีเปลือกอะไรก็เอามาขุดๆฝังๆเอาไว้ในดินที่เรากองเอาไว้เนี่ยค่ะ ดินในสวนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดินที่เรากองเอาไว้เนี่ย เราโกยดินมานะคะ โกยดินมาใช่ไหม แล้วก็ขุดตรงกลางเหมือนเขาจะผสมปูนนะคะ แล้วก็เอาเศษอาหารใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เอาดินกลบ แล้วก็เทน้ำหมัก ต่างๆราดด้านบนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนที่ขุดไปเรื่อยเนาะ ตรงนี้มองนี้มองนั้นมองนี้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ อ่า พอ พอครบวงแล้วเราก็มากลับ เปลี่ยน เปลี่ยนมากองอีกที่หนึ่งโกยโกยมากรองไว้อีกที่หนึ่งนะคะ ให้เขาได้ย่อยง่ายๆอะค่ะ อ่า แล้วก็ พอกองโน้นแล้วก็กลับมากองนี้อีกทีหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ นะใช้เวลาสักเดือนหนึ่งนะคะ ยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนก็ใช้ได้แล้วค่ะ เศษอาหารเรามีทุกวันเราก็ทำเป็น ขุดวันนี้กองนี้อ่ะขุดออกมาแล้วก็ถมขุดออกมาแล้วก็กลบอย่างเงี้ยค่ะ จนรอบนะ จนรอบกองเนี้ยค่ะ กองดินของเราก็จะกลายเป็นปุ๋ย ดีๆในสวนนะคะ ปุ๋ยดีๆให้สวนของเราค่ะ ก็ยังมีหินอยู่นี่เห็นไหมพยายามเก็บหินออกนะคะ บ้านแม่น้อยหินเยอะค่ะ เป็นดินภูเขานะคะ ภูเก็ต ส่วนมากพื้นที่ในภูเก็ตจะมีหินเยอะนะ แต่ว่าต้น ต้นไม้ใหญ่ๆ เช่นพวกต้นสตอ ทุเรียน ลองกอง เอ่อ จำปาดะอะไรเงี้ยค่ะ จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในดิน ดินภูเขานะเนาะ แต่ถ้าเป็นพวกต้นไม้ผักสวนครัวเล็กๆอะค่ะ ต้นไม้เล็กพืชเล็กๆอย่างเงี้ย คือไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ต้องมาปรุงนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจแม่น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ